สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่กับคุณพ่อพาน้องดารามาเล่นสเลกันนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ซันชายสวัสดีค่ะ น้องดารา สวัสดีค่ะแล้วลูก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะคะ สนุกมากเลย ไปเดินเล่นด้วย อากาศดีสุดๆ น้องดาราตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวจะลงไปบนเขาแล้วนะ พร้อมยัง โอเค มาแล้วค่ะ น้องดารา วู้ good job นางจะเล่นอีกรอบหนึ่งนะคะ น้องดาราชอบมากเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้านสวยมากเลยนะคะ วันนี้ติดลบสามองศาค่ะ นี่จะเป็นทางขึ้นบ้านของน้องดารานะคะ ไกลมากเลยทางขึ้นบ้าน เดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกรอบนึงนะคะ กำลังจะเดินกลับขึ้นไปบนเขาค่ะ Oh no มา backward นะคะ น่ากลัวมากเลยอ้า Oh no <laughs> Too scary.
That was fun!
Awesome. นางชอบมาก มามากลัวมากเลยอ่ะลูก <laughs> Good job สนุกไหมคะ โอเค บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายทุกคนก่อน ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะ ค่อยเล่นกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย พูดด้วย
ขอบคุณค่ะ
สนุกไหมคะลูก
ค่ะ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ติดลบสามองศาที่แคนาดานะคะ ซันดรีอัลเบอร์ตาค่ะ มาชมบรรยากาศรอบๆบ้านกันนะคะ สวยมากเลย ทำอะไรคะลูก
Snow angels.
เริ่มเลย มาม่าอยากทำมั่งจัง ไหนลุกขึ้นดูสิ ตา ลุกขึ้นเลยลูก ว้าว Snow Angel เดี๋ยวเราจะมาทำ
Ready?
Snow Angel กันนะคะ
Ready?
โอเค มามาอยู่ตรงนี้
Ready? Go!
มาตรงนี้สิลูก มาใกล้ๆแม่สิลูก โอเค หนึ่ง สอง สาม วู้ ใหญ่กว่าบ้าน เสร็จยังเอ่ย เย้ เดี๋ยวมาช่วย โอเค come on one two three good job ไหนดูสิ
Go.
ว้าว สวยมากเลย